เซียน
ครับครับ
เอาจอมือจอเว้นแล้วเด้29แล้วมื้อนี้
29แล้วบ่
เก้าตัวจอแล้ว เป็นไดโค้งสุดท้ายเฮามื้อนี้โค้งสุดท้าย
ก็กระจอก นะ
ว่าสิมาสอบถามโค้งสุดท้ายซั่นเด้ จอบซ้อมโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก็สิให้เลขในกลุ่มนั่นล่ะสิตัดออกให้
เฮาสิให้น้อยหางลงกว่าเก่าเนาะ
ครับครับ
จ้ะแต่ว่าก็ผู้ใดมีทุนก็ให้ต่อยไว้ผู้ใดมักชุดใดก็ให้ต่อยไว้เบิดทุกตัวแหละเนาะจ้ะ
โอ้คันต่อยไว้เบิดจุตัวนั่นมีโอกาสถือสูง
อืมค่ะ
ถือแน่นอน
โอ้แสดงว่าทางเซียนนี่มั่นใจอยู่เด้เนาะว่าเลขชุดนี้มันต้องมาให้เห็น
บ่มั่นใจจังได๋11งวดบ่พลาดจักเทื่อ
อืมจ้ะ
แต่ว่าต้องซื้อเบิด
อืมแต่ว่าก็
ซื้อเบิดก็มีกำไรดอกสาวมันนาทั้งบนทั้งล่างเลยซื้อเบิดหั่นก็ถือก็มีกำไรคือเก่า
จ้ะ
ลองจับกันเบิ่งมันสิได้จักคู่บ่ทันได้จับเบิ่งเด้ว่าจักคู่มันน่าลงทุน
อืม จ้ะ
พอได้กำไรแน่นอนเพราะได้สองอย่าง
จ้ะ
ถ้าเลขบ่เบิ่น
อืม จ้ะ มันสิเบิ่นอยู่บ่เลขก็ได้
จังว่า
ก็บ่
พูดถึงถ้าเบิ่นมันสิบ่เข้า
จ้ะ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็คือเฮาสิมาโค้งสุดท้ายให้เหลือน้อยแล้วเนาะค่ะเซียน
ครับก็สิตัดตามสูตรนี่ละคันผู้ใดบ่มักก็ตัดเอา
จ้ะ ค่ะโค้งสุดท้ายเฮามื้อนี้1 สิงหา68
เอาอัน ที่เขาเขียนไว้นั่น ก็สิเอาออกเอาออกจากตัวไปงวดบางอย่างนี่
จ้ะ
บ่ทันเอาออกมันบ่
ยังจ้ะ
บ่ทันเอา เอาตัดตัดตัด ครับตัดห้าแล้วก็ตัดเจ็ด
จ้ะ ตัดห้าก็ตัดเจ็ด
ตัดศูนย์ตัดออกไปเลย
ตัดศูนย์ก็ตัดออกคือ มีสองมีห้ามีศูนย์มีเจ็ดแถวแรกเนี่ยให้ตัดออกมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์แม่นบ่ให้เหลือสองตัวเดียว
จังว่า ผมก็ว่าอยากตัดตัว ทั้งอย่างมันมาลางตัวเก่านี่อยากตัดออกอยู่บนนี่บ่มีดอก
อืม จ้ะอืม
ย่านมาลาง
จ้ะ
ลางเนี่ย
จ้ะ
อยากตัดเก่าอยากมันหน่อยลง
อืมจ้ะ
แต่ว่านี่ย่านมันมาลอยมาลางอะนะ
อืมค่ะ
เอาตัดออกจากตัวแล้ว
ตัดออกมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์
มีสามตัวว่าสิตัดจากสี่ตัวว่าซั่นเออสิกล้าตัดปกเก่านี่แต่ว่าบนบ่มีดอก
จ้ะ
ตัดรถไปเอา ล่างกับล่าง
ค่ะ
ตัดผู้ใดมาเปล่าไปเต้
จ้ะ
เอาตัดก็จะเหลือ2 3 4 8
เหลือ2 3 4 8เด้อจ้ะ
ครับปฏิจับคู่ไปเลย
จ้ะ
3 8 4ไปเลย
3 8 4จ้ะ
มาตัด8 3 8 4
8 3 8 4
นำโหลดพี่น้องหางเดียว
อู้ เลขงามเด้เนาะ
ระวัง43นี่เด้อสาวบรรณาระวัง43จับให้อีกเนี่ย
43เนาะระวังไว้
ครับมันเลข4มันบ่ไปใส่ดอก
4นี่ยังอยู่
ครับติด4เลยติด4เลยไปสิวิ่ง4กับวิ่ง3เนี่ยวิ่งเลย
วิ่งบนรางนี่4กับ3นี่มาให้เห็นคักๆอันนี้คือบนรางรวมเลยเด้อ
ครับครับครับ
FC เพราะว่า ก็บ่อยากให้ แยกเนาะ เพราะว่าสูตรมันมาบนราง
ครับยัน ถึงยันว่ามันเอาบักซีสิไปใส่เก้าซะดิความหมายน่ะ
จ้ะ อ๋อ
แต่ว่าเป็นล่างได้เป็นบนบ่ได้
อ๋อ จ้ะ
มาล่างสิมา94 92เลย
เอาฟังเอาเด้อถ้ามาลาง94 92อันนี้เซียนเว้าให้สู่ฟังซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับครับครับฟังเอาฟังเอามันหลายอย่างอะมันจักสิ
เพราะว่า จ้ะ
จับตัวใดนะก็เอาบนไปก่อนช่วงนี้แต่ว่าก็บนกันนั่นล่ะบนล่าง
จ้ะ จ้ะบนรางเด้อค่ะ
ผู้ใดมาเก่าเอาไปใส่แต่ว่าตัดออกมันเหลือหน่อยซื่อ
จ้าค่ะก็ถือว่าตัดหลายตัวอยู่เด้เนาะเพราะว่าเลขมันมี8ตัวเนาะตัดออกให้เหลือแค่ 4ตัว4 ตัวนี่ถ้าผู้ใดมักหลักสองให้จับใส่เอาเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าทางเซียนก็เฮ็ดแขนแล้วล่ะ384นี่3ตัวเม็ดเดียวนี่เวียนเอาในนี่ล่ะ
ครับ ครับครับตัวตรงมันตัวนั้นก็384หรือ348ซับที่นั่งเอาไหมให้มันได้สามตัว
จ้ะ ค่ะโอ้384 348เนี่ยสลับไปสลับมาอยู่นี่แหละมันบ่ได้ปักหลักเนาะค่ะ
ครับครับครับ
จ้ะ83 84 43นี่คือตัวเราเฝ้าระวัง83 84เนี่ยก็ไปกลับนำเด้อ FC จ้ะมักก็คือผู้ใดมักสายแล่นสายวิ่งก็4กับ3นี่ล่ะจังใดก็มาให้เห็น
ละผู้ใดสิวิ่งก็วิ่งสี่วิ่งสามมันละ
จ้า สายวิ่งสายหลุดแต่ว่าก็ระวังเก้าเก้านี่สิเป็นไปได้คือลางเนาะ
ครับครับล่างเนี่ยบ่เป็น94ก็เป็น92
ค่ะ งามอยู่เด้เนาะ94 92นี่เนาะ
ครับบ่งามแล้วมันสิมาอีดีแหละ
เอาคือวางสั่นเอาให้เขียนระวังล่างนี่เพียงแต่เฉพาะล่าง
เออระวังล่างก็ได้มันก็บ่ได้หลายตัวอีหยังดอก
ระวังเลขล่างเอาสิเขียนไว้ให้เพราะว่า ถ้าเป็นผู้ใดมักเนาะก็คอยจัดเพราะว่าตัวนี้คือเฝ้าระวังเฉพาะล่างเด้อมาได้เก้านี่สิมาได้ก็คือมาล่างแค่นั้นแม่นบ่จ๊ะ
ครับเพราะว่าผู้เฮ็ดนี่เอาหลายๆงวดมาเขียนเรียงกันเบิ่งเนี่ยนั่งเบิ่งเนี่ย
จ้า
ลักษณะมันออกมาฮู้เลยว่าตัวใดมา
ค่ะ จ้ะ
งวดหน้านี่ งวดหน้านี่บ่ต้องซื้อติดซีทิ่มเข้าป่าเลย
โอ้จ้ะแต่ว่างวดนี้สี่มาแรง
งวดหน้า งวดฮะ
แต่ว่างวดนี้สี่มาแรง
ครับ งวดหน้าซื้อ 6 เลย บอกล่วงหน้า
ค่ะ พู้นน่ะ ผู้เฮ็ดสูตรอะ เพิ่นเฮ็ดอันเดินหน้าไปแล้วเด้ค่ะ เลขทันได้ออกอยู่ จ้ะ ค่ะ
มันเห็นแล้วเนาะ ถ้ามันออกตัวนี้มันสิเป็น 6 เลย
ค่ะ ค่ะ มา 83 84 นี่ จังใดบัก 6 ก็มา อ๋อ ค่ะ จ้ะ เอา
ออก 63 ตัว 63 ตัวเก่าเลย
<laughs> ว้าย ก็มาออกตัวเก่าแท้ <laughs> ออกตัวใหม่ให้เอฟซีได้เฮได้ม่วนได้เปียง
งวดหน้า งวดหน้า จ้ะ ขอบคุณงวดหน้า
ค่ะ ค่ะ เอาจังใดก็โค้งสุดท้ายล่ะเนาะ จังใดเอฟซีสนใจทางเพื่อนบ้านหรือจังใดก็คือเก่า ไอดีไลน์ทางเซียนก็ทักทายไปได้โดยตรงเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิปักให้คือเก่าค่ะ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว 29 แล้วมื้อนี้เนาะ
ถือว่าแข็งแล้วล่ะ
แข็งแล้ว เอาแข็งๆ งวดนี้จับให้มัดให้แข็งๆ เลย สามตัวเม็ดเดียวโคโลเนาะค่ะ
ครับ
เอาค่ะ เซียนรวยๆ ปังๆ งวดค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ ครับ
เอาค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะ 1 สิงหา 68 โค้งสุดท้ายเด่นเนาะค่ะ เด่นบนล่างมี 2 มี 3 มี 4 มี 8 วิ่งนี่เพิ่นจังได๋ 4 ก็มา เพิ่นเด่น 4 แต่ว่า 4 รอง 3 พี่น้องบนล่าง จับเม็ดเดียว 384 83 84 ตัวกันคือ 43 ให้เฝ้าระวัง แต่ล่างนี่เพิ่นว่าให้ระวัง 92 กับ 94 พี่น้อง สาวบ้านนาเลยเขียนกันไว้เฉพาะล่างเด้ค่ะ เพิ่นย้าน 9 มันมาที่เพิ่นตัดออกค่ะ อันนี้ชุดเต็ม นี่ชุดเต็มที่เพิ่นให้เลขมานี่ มี 2 มี 5 มี 0 มี 7 มี 4 มี 8 มี 3 มี 9 นี่ เพิ่นตัดออกค่ะ เพิ่นตัด 5 แล้วก็ 0 7 9 นี่ออก เหลืออยู่ 2 4 3 8 จ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เม็ดเดียวคือ 384 เอาพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งพี่น้องค่ะ มักจัดขัดผ่านเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจะให้แคปหน้าจอเอาเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่ง ผู้ใดเนาะค่ะ สนใจอยากคุยกับเพิ่นโดยตรงกะ นี่ล่ะค่ะ ไอดีไลน์ QR code อยู่ในคลิปนี้ล่ะ เนี่ย ขึ้นให้เบิ่งอยู่นี่ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวทางเซียนหนองคายเพิ่น อยากสอบถาม อยากคุยกับเพิ่นโดยตรง หรืออยากไปเพื่อนบ้านก็ตามนี้เลยจ้ะ แอดไอดีไลน์เข้าหาเพิ่นได้เลยค่ะ เอามาคลิปนี้เด้งรวยเป้งปัง สุขุสุขคนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า